พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ เช้าวันนี้พระคำนำพระพรในหัวข้อเรื่องความอดทน endurance ความมหัศจรรย์ของความรักประการสุดท้ายวันนี้เรามาถึงประการสุดท้ายของมหัศจรรย์ในความรักนั้นแล้วนะครับ ในที่นี้ก็คือความรักที่แสดงออกมาผ่านความอดกลั้นอดทน เรื่องได้ เล่าปรากฏในเช้าวันนี้ว่า ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคุณรักใครสักคนจริงหรือไม่วิธีที่คุณจะตรวจดูได้ง่ายๆก็คือ ดูว่า คุณอดกลั้นอดทนต่อเขาได้มากน้อยแค่ไหน มีเรื่องหนึ่งที่ให้ภาพที่ชัดเจน ในเรื่องความอดทน ชายหนุ่มคนหนึ่งเลิกงานกลับบ้านด้วยความเหน็ดเหนื่อย และอ่อนล้าลูกชายวัยห้าขวบมายืนรออยู่ที่หน้าประตูบ้าน หนูน้อยเปิดฉากถามผู้เป็นพ่อทันทีว่า พ่อครับ พ่อทำงานได้เงินชั่วโมงละเท่าไหร่ครับ เมื่อได้ยินดังนั้นผู้เป็นพ่อก็รู้สึกฉุนกึก จึงตวาดกลับไปว่า ไม่ใช่ธุระโครงการอะไร ของแกไอ้ลูกเอ๋ย แต่ผู้เป็นลูกก็ยังคงเซ้าสีถามต่อไปว่า ผมอยากจะรู้จริงๆครับว่าพ่อทำงานได้ชั่วโมงละเท่าไหร่ เมื่อทนเซ้าสีไม่ไหว พ่อก็เลยกัดฟันตัดบทพูดว่า พ่อทำงานได้ชั่วโมงละแปดร้อยบาท เมื่อได้ยินคำตอบผู้เป็นลูกถึงกับคอตกอุทานว่าโอ้ ผู้เป็นพ่อจึงถามว่ามีปัญหาอะไรหรือลูก เด็กน้อยกลับเงยหน้าขึ้นและพูดกับผู้เป็นพ่ออีกครั้งว่า พ่อครับผมขอยืมเงินสักสี่ร้อยบาทได้ไหมครับ เท่านั้นแหละครับผู้เป็นพ่อก็มีอารมณ์ขึ้นทันทีตวาดใส่ลูกว่า นี่คือเหตุผลที่แกถามพ่อหรอกหรือ แกนี่เห็นแก่ตัวมากเลยนะคิดว่าจะขอเงินพ่อไปซื้อของเล่นโง่ๆหรอกหรือ พ่ออุตส่าห์ทำงานหนักแทบตายทุกวันเพื่อแกไม่มีเวลาว่างสำหรับเรื่องของเด็กไร้สาระอย่างนี้หรอก เมื่อได้ยินดังนั้นหนูน้อยปิดปากเงียบแล้วเข้าห้องของตน หลังจากที่ชายหนุ่มผู้เป็นพ่อโกรธอยู่ได้เกือบชั่วโมงและอารมณ์เย็นลง เขาก็เริ่มคิดถึงสิ่งที่เขากระทำต่อลูกชายจึงรู้สึกไม่สบายใจเสียใจ คิดว่าบางทีลูกอาจต้องการเงินสี่ร้อยบาทนี้จริงๆ เขาจึงเข้าไปในห้องของลูกแล้วถามว่า หลับหรือยังลูก เมื่อได้ยินเสียงของลูกผู้เป็นพ่อก็เลยพูดว่าพ่อคิดดูแล้วพ่อจะ อาจจะรุนแรงกับลูกเกินไป นานแล้วนะที่พ่อไม่ได้คุยกับลูกเลยเอานี้คืนนี้ เอาเงินสี่ร้อยบาท พ่อให้ลูก เด็กน้อยรีบลุกขึ้นนั่งพร้อมกล่าวว่าขอบคุณครับพ่อ จากนั้นเด็กน้อยก็ก้มลงล้วงใต้หมอนหยิบเงินจำนวนหนึ่งขึ้นมานับอย่างช้าๆเมื่อชายหนุ่มผู้เป็นพ่อเห็นดังนั้นเขาก็กลับโกรธขึ้นมาอีกครั้งพูดเสียงดังว่า ก็แกมีเงินแล้วนี่แล้วมาขอพ่ออีกทำไม เด็กน้อยยิ้มแบบบริสุทธิ์ใสพร้อมกล่าวว่าเดิมทีผมมีเงินแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นครับแต่วันนี้เวลานี้ผมมีเงินครบแล้วพ่อครับนี่คือเงินแปดร้อยบาท ผมขอซื้อเวลาของคุณพ่อหนึ่งชั่วโมงได้ไหมครับ พรุ่งนี้ผมขอให้พ่อกลับบ้านเร็วๆหน่อยนะครับผมอยากกินข้าวเย็นกับพ่อ ไม่ทราบว่าคุณอ่านแล้วคุณรู้สึกอย่างไร ไม่ทราบว่าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกอย่างไรท่านที่รักในพระเยซูคริสต์ แต่สำหรับผมแล้วความมหัศจรรย์ของความรักในเรื่องนี้ จุกคอหอยของผมทีเดียว ใช่ครับความรักที่แท้จริงจะขาดองค์ประกอบสำคัญอย่างความอดกลั้นอดทน นี้ไม่ได้เลย จริงไหมครับท่านผู้ฟังทั้งหลาย ขอพระเจ้าช่วยเราวันนี้คุณล่ะครับ ท่านล่ะครับได้สำแดงความมหัศจรรย์แห่งรัก ผ่านความอดกลั้นอดทน นานต่อคนที่คุณรักแล้วหรือไม่อย่างไร ขอให้ตลอดทั้งวันนี้เราจะมีชีวิตที่มีมหัศจรรย์แห่งรักในประการสุดท้ายคือความอดกลั้นอดทนนาน สำหรับ คนที่เราจะพบจะเจอตลอดทั้งวันนี้เพื่อเราจะสำแดงความรักของพระเจ้า ด้วยการอดทนอดกลั้นเหมือนดังเด็กน้อยและคุณพ่อ ที่อดกอดทนอดกลั้น และเป็นเหตุให้เกิดความรักที่ซาบซึ้งต่อกันขอพระเจ้าทรงอวยพรเราตลอดทั้งวันนี้อาเมน